ชาวลัคนาราศีตุล 17 ถึง 31 ตุลาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวราศีตุล ในช่วงนี้ดาวราหูจะเริ่มย้าย ราศีในวันที่ 17 ตุลาไปที่ภพอริของชาวราศีตุล นั่นหมายถึงความวุ่นวายในแดนไกล จะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงโชคลาภความสำเร็จจากต่างแดนจะเข้ามา เห็นไหมครับ มันมีทั้งดีมีทั้งเสียนะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน ใครที่คิดเดินทางต่างประเทศสำหรับชาวราศีตุลช่วงนี้เป็นโอกาส อีก 18 เดือน นั่นหมายถึง 1 ปีครึ่งนับจาก 17 ตุลาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ การที่ดาวเคลื่อนองศาอาจจะส่งผลทันทีขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตา หรืออาจจะค่อยๆส่งผลจากลักษณะองศาของดาวที่เดินนั่นเองนะครับ ฉะนั้นมีโอกาสถึง 18 เดือนในการเดินทางไกลนะครับ ความวุ่นวายในแดนไกลอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในแดนไกลก็ได้นะครับ ความวุ่นวายในคดีความเก่าๆก็จะกลับมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีตุลการไปศึกษาต่อในแดนไกลก็มีโอกาสได้เหมือนกันเป็นต้นนะครับ ดาวของชาวราศีตุลที่เข้ามาในเรือนราศีตุลในวันที่ 18 ตุลานี้ เป็นดาวคู่ศัตรูที่จะส่งผลถึงในเรื่องสุขภาพชาวราศีตุลจะส่งผลในเรื่องเกณฑ์อุบัติเหตุ ส่งผลในเรื่องเกณฑ์ผ่าตัดเล็กได้ทั้งหมดนะครับ การเจรจาที่ทำสัญญากะทันหัน การเจรจาที่การเริ่มต้นธุรกิจกะทันหันเร่งด่วนแบบไม่คาดคิดจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับ แต่การเจรจาแล้วมีสติจะทำให้คุณสำเร็จได้เหมือนกัน การเจรจาแบบมีหุ้นส่วนได้ทั้งผู้ให้และผู้รับชาวราศีตุลจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องการเดินทางตรวจตายานพาหนะสุขภาพสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ชาวราศีตุลยังยืนยันนะครับว่ายังจะได้เงินจากการช่วยเหลือคน จะได้เงินมาจากผู้สูงวัย จะได้เงินมาจากเงินมรดก นะครับ งานตอนนี้จะส่งผลจะเป็นงานเก่าทำให้ได้เงิน นะครับ ต้องบอกเลยว่าในส่วนของงานตอนนี้จะเป็นงานเฉพาะทำให้ได้เงินเป็นต้นนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีตุลในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดความวุ่นวายได้ออกไปแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับ ดาวพฤหัสยังอยู่ในตำแหน่งราชาโชคของคู่ครองคนใกล้ชิดของชาวราศีตุลแต่เดินบนองศา นั่นหมายถึงว่าคนที่มีคู่ครองคนใกล้ชิดอาจจะต้องดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน นะครับยังดำเนินกันไปอย่างเรื่อยๆยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่คนที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดผู้ใหญ่ที่สูงวัยจะเข้ามาในชีวิตนะครับจนถึงประมาณเมษาปีหน้าเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดส่วนในเรื่องเกี่ยวกับงานที่อาจารย์บอกแล้วนะครับช่องทางที่จะทำได้งานนั้นมีโอกาสได้งานต่างประเทศได้งานโครงการที่ทำไว้ต่างประเทศจะกลับมาร่วมลงทุนมีโอกาสงานเฉพาะงานเก่างานที่ ต้องใช้ระยะเวลานานมีโอกาสกลับมาร่วมลงทุนนะครับฉะนั้น เป็นช่องทางในเรื่องการงานของชาวราศีตุลจะกลับมาซึ่งเป็นงานเฉพาะของชาวราศีตุลที่ทำ นะครับ ชาวดวงอื่นอาจจะทำไม่ได้ในเรื่องเกี่ยวกับงานอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเป็นงานโครงการนะครับเป็นงานในลักษณะของงานแดนไกล ส่วนในเรื่องของความสำเร็จ การตัดสินใจที่รวดเร็วในช่วงนี้ ทำให้โอกาสได้มากกว่าเสียอาจจะเหนื่อยอาจจะต้องระมัดระวังจะต้องรอบคอบแต่ดาวที่มากระตุ้นนั้นมันเป็นดาวในเรื่องของชาวต่างชาติหรือเป็นดาวในการแก้ปัญหานะครับถ้าคุณตัดสินใจพร้อมที่จะทำและระมัดระวังคุณมีโอกาสสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานอะไรก็ตามและประสบความสำเร็จได้นะครับสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุล 17-31 เป็นอะไรกันบ้าง วันที่ 17 ถึง 19 ชาวราศีตุลมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องเงินอาจจะต้องมีเหตุใช้เงินกับในเรื่องงานโครงการเก่าหรือจะต้องมีใช้เงินในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไกลหรือในเรื่องของสุขภาพนะครับ 17 ถึง 19 วันที่ 19 ถึงวันที่ 21 ชาวราศีตุลอาจจะมีเหตุที่จะต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างอาจจะเป็นคนไกล่เกลี่ยอาจจะเป็นคนที่ช่วยเจรจาในเรื่องคดีความได้ทั้งหมดนะครับในเรื่อง วันที่ 19 ถึง 21 หรือในเรื่องของการไปเรียนต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับ วันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ชาวราศีตุลจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือสิ่งที่ชาวราศีตุลขนขวายคำว่าสิ่งที่ชาวราศีตุลขนขวายนั้นเป็นโอกาสดีนะครับอาจจะมีความวุ่นวายแต่จะต้องใช้ความรอบคอบและมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยอาจจะมีการไปดูแลไปเจาะต่อรองเจรจาที่อยู่อาศัย อาจจะสำเร็จในวันนั้นนะครับชาวราศีตุลในวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 นะครับวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 ตุลาชาวราศีตุลอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการเจรจากับลูกน้องหรือบริวารหรือสิ่งที่ชาวราศีตุลมุ่งหวังอยากจะทำหรือทำไปก่อนหน้านี้แล้วจะมีการกลับมาเจรจาแบบมีหุ้นส่วนแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันแบบไม่คาดคิดอาจจะมีความเสี่ยงอาจจะต้องมีการลุ้นกันบ้างแต่โอกาสสำเร็จมีสูงนะครับเพราะถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกันยังไงก็สำเร็จต้องย้ำนะครับจะต้องมีทั้งผู้ให้และผู้รับได้ผลประโยชน์ทั้งคู่ งานถึงจะสำเร็จนะครับถ้าไม่ใช่อย่างนั้นอาจจะพลาดได้นะครับในวันที่24ถึง26ตุลานะครับวันที่26ถึงวันที่28ตุลาชาวราศีตุลอาจจะต้องไปพบผู้ใหญ่แบบลับๆหรืออาจจะต้องไปวุ่นวายกับผู้ใหญ่ในแดนไกลหรือใช้ความรู้ประสบการณ์ความสามารถที่คุณมีความเชี่ยวชาญที่คุณมีแก้ปัญหาอุปสรรคในวันนั้นได้นะครับในวันที่26ถึงวันที่28ตุลาวันที่28ถึง30ตุลาชาวราศีตุลจะต้องเดินทางกับคู่ครองคนใกล้ชิด ร่วมมือกันไปแก้ปัญหาหรืออาจจะ พาคู่ครองคนใกล้ชิดไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนะครับในวันที่28ถึง30ตุลาวันที่30ถึง1พฤศจิกาชาวราศีตุลอาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองอาจจะต้องใช้เงินนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้นในเรื่องของงานโครงการลับต่างๆเป็นต้นนะครับนี่คือทั้งหมดของชาวชะตาราศีตุลฉะนั้นขอให้ชาวราศีตุลโปรดระมัดระวังในช่วงหลัง18ตุลานี้แค่ 15-16 วันในเรื่องสุขภาพในเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆในเรื่องการผ่าตัดเล็กๆเนื่องจากมันมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ในช่องชาวราศีตุลนะครับ ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีครับสวัสดีครับ